เรื่อง ผีท้าลอง โดย สำนักพิมพ์ทวีปัญญา วัยรุ่นหนุ่มสาวสี่คน กำลังแอบชักชวนกันหนีพ่อแม่เที่ยวตามประสาวัยรุ่น คืนนี้สามทุ่มฉันจะไปรับใครอยากไปเที่ยวก็ออกมารอหน้าบ้านกันแล้วกันวิภาเธอจะไปด้วยหรือเปล่า เรื่องเที่ยวขาดฉันได้ยังไงล่ะยะ แล้วเธอละอุไร เรื่องเที่ยวชอบอยู่แล้วใครจะกล้าปฏิเสธ เอาละเมื่อพร้อมใจกันอย่างนี้ก็ดีแล้วคืนนี้สามทุ่มค่อยเจอกันตอนเนี้ยแยกย้ายกันกลับบ้านก่อนเถอะ แล้วคืนนั้นเวลาสามทุ่ม ที่หน้าบ้านของสาวอุไร ตรงเวลาดีมากขึ้นมาเลยวิภาเราต้องไปรับยายอุไรอีกคนนึง เอ้ย ทำไมยังไม่ออกมาอีกนะหรือว่าพ่อแม่ของเธอจะรู้ซะแล้วอ่ะ เออคงงั้นมั้งแต่แล้วทุกคนก็ต้องลิงโลดขึ้นมาอีกครั้งเมื่อพี่ชัยช่วยรับหน่อยสิอ้าวอุไร ทำไมต้องทำตัวเป็นลิงปีนขึ้นไปอยู่บนนั้นด้วยล่ะ <laughs> มัวพูดมากอยู่ได้ก็แม่ฉันไม่ยอมให้ออกมานี่ยะ ช่วยรับด้วยนะฮึบ อืมอ๋อ ตัวหนักอย่างกับหมูแน่บ้า เอาเร็วหน่อยเวลายังมีน้อยอยู่ด้วย ฮ่าเรียบร้อยแล้วพี่พศเหยียบให้มิดเกียร์เลยนะ โอเค แล้วเก๋งคันงามเปิดหลังคาก็พุ่งออกไปด้วยความเร็ว วู้ฮู้ พอสุพจน์ขับมาถึงทางแยก ก็พบป้ายโฆษณาแผ่นหนึ่งทำให้วัยรุ่นหนุ่มสาวทั้งสี่สนใจขึ้นมาทันที ถ้ากล้าพอเชิญทางนี้ ว่าไงพวกเราจะไปตามคำท้าไหมล่ะ จะกลัวอะไรวะพจน์ลุยเลยได้เลยเพื่อน สุพจน์ขับไปตามป้ายชี้บอกจนมาถึงบ้านหลังหนึ่ง โห อย่างกับบ้านผีสิงแน่ บ้านผีสิง ก็บ้านผีสิงน่ะสิแกไม่เห็นป้ายที่เขาเขียนติดไว้เหรอเจ้าชัยเออจริงด้วยว่ะ ทันใดนั้นก็มีชายชราคนหนึ่งถือตะเกียงออกมา สวัสดีหนุ่มสาว จะมาพิสูจน์ความกล้าหรือไง ลุงเป็นเจ้าของบ้านผีสิงหลังนี้หรอครับ ถูกแล้ว พวกเจ้ากล้ารับคำท้าไหมล่ะเจ้าหนุ่ม แล้วพวกผมจะได้อะไรตอบแทนล่ะ ทองในถุงผ้านี้ไงล่ะ ถ้าพวกเจ้าเข้าไปในบ้านผีสิง แล้วกลับออกมาได้โดยไม่ถูกผีหลอก โอ้ยเท่านี้เองเหรอสบายมากลุงเตรียมทองไว้ก็แล้วกันเธอสองคนจะเข้าไปกับเราด้วยไหมล่ะ พูดอย่างนี้ได้ไงพี่พศมาด้วยกันก็ต้องไปด้วยกันสิ งั้นก็ตกลงครับลุง ฮึม <laughs> ดีมาก งั้นก็เชิญได้เลย ทองในถุงนี้จะได้เป็นของพวกเจ้าไงล่ะ แล้วหนุ่มสาวทั้งหมดก็ได้ก้าวเข้าไปในบ้านผีสิงอย่างลองดี อืม เหม็นอับชอบกล ระวังให้ดีนะ เจ้าแกนั่นคงทำกลไกไว้หลอกพวกเรา แต่เสียใจด้วย ฉันไม่ใช่คนขวัญอ่อนซะด้วยสิ ภายในบ้านผีสิงมีแค่ไฟสลัวสลัวเท่านั้น น่ากลัวจังพี่พศ เราอยู่กันตั้งหลายคนไม่ต้องกลัวหน้าวิภา ใช่ เขาทำให้หลอกเด็กเท่านั้นแหละ <laughs> ทันใดนั้น โอ้ ช่วย ช่วยด้วย มี มีอะไรมาจับขาฉันไว้ก็ไม่รู้ ไหนไหนขอดูหน่อยสิ โถ่เอ้ยนึกว่าอะไร มือผีปลอมใช้วิทยุบังคับมันจับเธอไว้นะวิภาไม่มีอะไรหรอก ทันใดนั้น ชายชราเจ้าของบ้านผีสิงก็ได้โผล่เข้ามา <laughs> พวกแกยังต้องเจอกับสิ่งที่น่ากลัวกว่านี้หลายเท่านัก พี่พศ ฉันอยากกลับบ้าน ไม่เอาน่าวิภาเรามาถึงครึ่งทางแล้วนะ แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็บังเกิดขึ้น พื้นที่สองหนุ่มสาวยืนอยู่ได้แยกออก ว้าย เฮ้ย ทำให้วิภากับสุพจน์ล่วงหล่นสู่พื้นเบื้องล่าง โอ้ย อุ๊ย และพื้นที่ทำด้วยกลไกก็ได้ปิดเข้าดังเดิม ไอ้แก แกเล่นตลกอะไรวะ ปล่อยเพื่อนข้าเดี๋ยวนี้นะ ข้าไม่ต้องการทองของแกอีกแล้ว มันสายไปซะแล้ว คราวนี้แกจะได้พบกับผีนักรบโบราณที่มีแต่ความเหี้ยมเกรียมและดุดัน เตรียมรับมือไว้ให้ดีเถอะ <laughs> แกมันบ้าไปแล้วไอ้แก แกห้ามไม่ให้ข้าออกไปจากที่นี่ไม่ได้หรอก ข้าจะไปตามตำรวจมาเล่นงานแกเดี๋ยวนี้ แต่ทันใดนั้น ซี่กรงเหล็กก็ได้เลื่อนลงมาปิดกั้นขวางทางออกเอาไว้ แกไม่มีทางออกไปจากที่นี่ได้หรอก ปล่อยข้าออกไปเดี๋ยวนี้นะ ไม่เช่นนั้นแกลำบากแน่ไอ้แก ทำไงดีล่ะพี่ชัย ชายชราไม่ตอบ ได้แต่หัวเราะฮึๆอยู่ในลำคอ แล้วเดินหายวับไปต่อหน้าต่อตา เฮ้ย พี่ชัยเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่า เขาได้เจอผีเข้าแล้ว ทำใจดีๆไว้อุไร เราจะต้องหาทางออกไปจากที่นี่ให้ได้ พอพี่ชัยหันหลังกลับ เขาก็ต้องแทบช็อก เมื่อเผชิญหน้ากับผีร้ายนักรบโบราณ ฮะ ว้าย เออเอออย่าอย่า แล้วหัวของพี่ชัย ก็มีอันขาดกระเด็นหลุดจากบ่าด้วยคมดาบของผีร้าย ด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ทำให้อุไรถึงกับเป็นลมสลบไป พอฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง เธอก็ถูกผีชายชรานำเข้าหลักประหารเสียแล้ว แล้วพบกันใหม่ในปรโลกนะแม่สาวน้อย ไม่อย่า ใบมีดขนาดใหญ่ถูกปล่อยให้เลื่อนลงมา ตัดคอหญิงสาวขาดกระเด็นอย่างน่าสยดสยอง สองศพถูกสังเวยเจ้าผีร้ายไปแล้ว คงเหลือเพียงสองคนเท่านั้นที่จะเป็นรายต่อไป พี่พศ เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย คงเป็นท่อระบายน้ำใต้ดินมั้ง ฮะ ตัวอะไรเนี่ย มีอะไรเหรอวิภา โถเอ้ยนึกว่าอะไร แค่หนูธรรมดาตัวหนึ่งเท่านั้นเอง แต่เออ ในเมื่อหนูมันเข้ามาได้ มันก็ต้องมีทางออกแน่เลย แล้วในที่สุด สุพจน์ก็พบทางออก นั่นไง ฝาท่อเปิดทะลุออกไปข้างนอกได้ รอดตายแล้วเธอรีบขึ้นไปข้างบนเถอะวิภา ฮะเออฉันรอโอกาสนี้มานานแล้ว แต่ทันใดนั้นเบื้องหลังของคนทั้งสอง ก็ปรากฏผีร้ายนักรบโบราณขึ้น เฮ้อ ไอ้ตายสิ นั่นมันผีสมัยไหนกันเนี่ยวิภา รีบขึ้นไปเร็ว วิภาจึงรีบปีนขึ้นไปด้วยความหวาดกลัว และโชคดี ที่พบคนเดินผ่านไปพอดี อ่ะคุณคะเออช่วยด้วยค่ะ เอา ลงไปทำอะไรอยู่ในท่อนะคุณเอาเอาช่วยกันดึงขึ้นมาหน่อย และทั้งสองก็ถูกช่วยดึงขึ้นจากท่อได้อย่างหวุดหวิด เฮ้ย สองหนุ่มสาวจึงรีบเข้าแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้าช่วยเหลือเพื่อนของตนที่ยังติดอยู่ในบ้านผีสิง บ้านหลังนี้ร้างมานานแล้วนี่คุณ พอเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจค้นก็พบศพสองหนุ่มสาวนอนตายอย่างน่าสยดสยอง เฮ้ย ช่างเหี้ยมโหดจริงๆ เห็นทีบ้านหลังนี้ต้องรื้อถอนทิ้งซะแล้ว เพื่อไม่ให้เป็นที่ก่ออาชญากรรมของฆาตกรโหดอีกต่อไป ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไทยตูนขอบคุณครับ